อาจารย์ปวินนะคะได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อืม อาจารย์ปวินบอกว่าเชื่อไหมว่าหลังจากที่คุณทักษิณเนี่ยได้รับการพระราชทานอภัยโทษแล้ว step ต่อไปที่คุณทักษิณเนี่ยจะทำนะคะก็คือการบวชเพื่อเป็นพระราชกุศล อันนี้มีเห็นด้วยนะ คือคล้ายๆว่าเป็นเป็นการขอบคุณน่ะ เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นการเล่นบทคนดีของทักษิณนะคะ ก็คือจะมีการบวชใน step ต่อไปนะ คุณเชื่อหรือไม่ อันนี้เป็นความคิดเห็นของทางอาจารย์ปวิน ซึ่งมี่ก็เห็นคล้อยตามไปด้วยนะ อืม แล้วก็ต่อมานะคะ อาจารย์ปวินบอกว่าอาชีพสุดฮิตนะวันนี้เนี่ยคือการเลี้ยงหลาน นะ เพราะว่าทั้งทักษิณชินวัตรทั้งวิษณุเครืองามเนี่ยอยากจะเลี้ยงหลานกันมากๆเลย ที่ผ่านมานี่เฉยๆนะ ณวันนี้เนี่ยอยากจะเลี้ยงหลานกัน แล้วก็อาจารย์ปวินก็แซะนะคะบอกว่าเป็นเทวดา ทักษิณเนี่ยเป็นเทวดาสรุปว่าตายแล้วใช่เปล่านะ ตายแล้วแน่นอนเลย นะคะ แล้วก็ อาจารย์ปวินนะคะก็ได้บอกว่า เอ่ออีนะคะ แล้วก็คอควาย บอกว่าเลิกโทษกันไปกันมาสักทีนางแบกโทษคนแจ้งจับอากงว่าตอนนี้เนี่ยอยู่พรรคก้าวไกล สวยด้อมส้มเนี่ยก็บอกว่าอากงเนี่ยโดนจับในยุคของทักษิณเป็นอ่ะในยุคของ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเป็นนายก แล้วก็ประชาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม นี่ยังไม่เห็นหรอว่าปัญหาเนี่ยก็คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่มันมีสองมาตรฐานที่มีมาทุกยุคทุกสมัยที่คนรวยนั้นจะมีอภิสิทธิ์ทางด้านการเมืองอย่างทักษิณเนี่ยแหละตอนนี้เลย ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างไปจากคนเดินถนนธรรมดา ดีออกนะเถียงกันผิดประเด็นอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาที่ชอบมีพวกคอแบกหรือว่าคอแดงเนี่ยมาถามว่าแมวผิดอะไรคือเราไม่ได้บอกเลยนะคะว่าแมวเนี่ยเขาทำอะไรผิดเรากำลังจะบอกบอกว่า ไอ้สิ่งที่แมวเนี่ยกำลังแสดงออกตอนเนี้ยเราไม่ได้พูดถึงความผิดของเขานะว่าเขาผิดจริงหรือไม่ได้ผิดจริง เราถึงได้บอกไงว่าคนพวกนี้คือคุณต้องโฟกัสให้ถูกจุด สิ่งที่ทักษิณกำลังทำตอนนี้คือคือคือการเหยียบหัวประชาชนขึ้นไป การไม่เห็นหัวประชาชนนะคุณเป็นคนบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมัน มันไม่ได้มีผลมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ไม่ดีอะไรแบบนี้แต่ว่าคุณดูนะว่าตอนนี้ที่เราพูดไปว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มีนักโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเพิ่มขึ้นไปพุ่งไปถึงสี่เอ่อพุ่งไปถึงยี่สิบสี่คนแล้วนะ แต่ทักษิณเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นเทวดาไงแล้วคุณดูนะว่าการเคลื่อนไหวนะวันนี้เนี่ยที่อุ้งอิงก็โดนด่านะคะก็เนี่ยก็คือออกมายอมรับว่าใช่ก็ทำไมอ่ะก็พ่อกูเป็นเทวดาไง ไม่ได้มีสำนึกอ่ะเราถึงได้พูดไงคุณไม่ได้สำเนียกเลยว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณทำอะไรลงไป แสดงว่าคุณเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองอย่างเดียว ก็เนี่ยแหละก็เลยทำให้อาจารย์ปวินก็เลยออกมาฟาด นะคะว่าเนี่ยยังมานั่งเถียงกันในประเด็นที่มันไร้สาระสิ้นดี นะคะแล้วก็อาจารย์ปวินบอกว่าความจนในไทยอ่ะมันโหดร้ายนอกจากมันนอกจากคือเหมือนกับว่ามันมันต้องใช้เงินซื้อแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีความยุติธรรม เพราะว่าอาจารย์ปวินก็ได้โพสต์เรื่องของอากง นะที่วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมในปีสองพันสิบสองคือย้อนกลับไป ย้อนกลับไปนะคะโอ้โหนานมากสิบเอ็ดปีใช่ไหมเอ่ย อาจารย์ปวินเนี่ยได้โพสต์เอาไว้นะบอกว่าผมเนี่ยจะไปร่วมงานฌาปนกิจศพอากงคืนนี้ที่วัดลาดพร้าวหลังสองทุ่มเป็นต้นไป จะขึ้นเวทีในรอบ จากปอถึงปอมีปอปวินปอประวิตรนะคะแล้วก็ปิยบุตรหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะก็คือเมื่อเหตุการณ์เมื่อเอ่อประมาณสิบ เอ่อ สิบ สิบเอ็ดปีก่อน นะคะทางอาจารย์ปวินได้โพสต์แบบนี้แหละ นะคะก็เลยเป็นการรำลึกกันเนาะก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่านี่คือสิ่งที่ทักษิณเนี่ยเพิกเฉยมาโดยตลอดเลย ก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่าทักษิณเนี่ยก็เหยียบหัวคนเสื้อแดงนะเหยียบหัวทาง เอ่อ อากงอะไรแบบเนี้ยคุณคุณคิดว่าสมควรโดนด่าหรือเปล่า อืม นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ความคิดเห็น อาอาจารย์ปวินนะคะแสดงความคิดเห็นบอกว่านี่คือแนวคิดการตัดสินใจของทักษิณนะคะก็คือ หนึ่ง การร่วมหัวจมท้ายกับพรรคก้าวไกล สร้างพลังฝั่งประชาธิปไตยเผลอๆ อาจจะท้าทายแล้วก็อาจจะล้มฝั่งจารีตได้แต่ก็อาจจะเจ็บตัวแล้วก็มีบาดแผล ครอบครัวนั้นจะได้รับผลกระทบ และตัวเองก็อาจจะไม่ได้กลับบ้านซึ่งตอนนี้เนี่ย เอ่ออยากจะกลับอยู่ แล้วก็คือเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้กลับบ้านเนี่ยก็ก็ไม่เอาอะ แต่ถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยประชาธิปไตยก็จะเป็นของปวงชนตัวเองก็จะได้กลับบ้านอย่างสง่างาม เยี่ยงวีรบุรุษนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง เออ ทักษิณไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้น เขาบอกว่าการร่วมมือกับฝ่ายจารีตเกี้ยเสียคืนดีกับเจ้าที่โกรธกันมานาน กำจัดคู่แข่งทางด้านการเมืองนั่นก็คือก้าวไกล ก็จะได้กลับบ้านทันทีเลย มีความดีความชอบอีกต่างหาก สลิ่มก็จะเลิกรังควานด้วย แต่ตัวเองนั้นก็จะเสียฐานจากเสื้อแดง ที่สำคัญนั้นตัวเองจะเป็นส่วนหนึ่งในการหล่อเลี้ยงเผด็จการจากทหาร แล้วก็จากวัง แล้วก็ทำลายประชาธิปไตย เลือกง่ายๆเลยก็คือ ถ้าคิดถึงตัวเองก็เลือกข้อสอง ถ้าคิดถึงหลักการแล้วก็อนาคตของประเทศก็จะเลือกข้อหนึ่ง แต่ถ้าเลือกข้อสองก็อย่าเรียกว่าตัวเองนะคะว่าเป็นนักการเมืองอีกต่อไป เพราะนักการเมืองจะต้องทำเพื่อประชาชน ถ้าเลือกข้อสองมึงก็คือพ่อค้าแก่ๆคนหนึ่งที่เอาของเก่ามาขายเพื่อให้ชีวิตนั้นอยู่ต่อไปได้อีกวันหนึ่ง ก็เห็นไหมคะว่าทุกคนก็คงเห็นแล้วว่าปัจจุบันนี้ ทักษิณได้เลือกข้อสองแล้วเลือก เอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองตลอดเลย ซึ่งเราก็ได้พูดมาโดยตลอด แต่พวกคอแบกนะคะ หรือว่าพวกคอแดงก็ยังไม่สำนึก ยังไม่รู้สึกนะว่าตัวเองถูกหลอกใช้มาโดยตลอด ก็ยังชื่นชมทักษิณท่าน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 มาโดยตลอด แล้วถึงได้บอกว่าพวกนี้คือเหมือนพวก เอ่อ พวก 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 เอ่อ วอแหวนคอควายเนี่ยที่ปล่อยแล้วไม่ไป ปล่อย ปล่อยยังไงก็ไม่ไป เพราะไม่มีที่จะไป เหรอ ก็คือเกาะ เกาะไว้อย่างนั้นแหละ ก็นั่นแหละ ก็ ก็ให้มันสลายไปตามกาลเวลาก็แล้วกัน ให้ธรรมชาติคัดสรร นะ ก็คือเหมือนกับแบบว่า เออ ถ้า ถ้า ถ้าไม่รู้จักฉุกคิด ก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะ ตอน ตอนนี้เนี่ย คนในประเทศก็หมดศรัทธาแล้วนะ ไม่ว่าจะหมดศรัทธาจาก สถาบันกษัตริย์ หรือว่าหมดศรัทธาจากพรรคเพื่อไทย หมดศรัทธาจากทักษิณชินวัตรอะไรแบบนี้ คุณลองดูแล้วกันว่า นี่คือหนทางที่ทักษิณเลือก แล้วเขาก็ได้รับสิ่งนั้นแล้วด้วยซ้ำก็คือเสียฐานเสียง แล้วจำได้ใช่ไหมคะ มี่เคยบอกไปแล้วว่าโดยส่วนตัวมี่มองว่า ทักษิณเนี่ยเขาเหมือนกับ ไม่จำเป็นต้องเล่นการเมืองก็ได้ไง เพราะมันมาถึงทางตันแล้วอย่างที่บอกไงว่า ถ้าให้เขาเลือกข้อหนึ่งข้อสอง เลือกว่าจะชนะแล้วกลับมาเล่นการเมืองเขาไม่เอาดีกว่า เพราะเขาอายุขนาดนี้แล้ว ถูกไหม แล้วยิ่งลักษณ์ก็ประสบกับชะตากรรม อ่า หรือว่าใครอ่ะ อุ๊งอิ๊งก็คงจะไม่อยากเล่นด้วยแหละ เพราะว่าณวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าการแสดงของอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็ไม่ได้แคร์ประชาชนเท่าไหร่ เห็นไหมคะ เรา เราถึงได้มองไงว่าการกลับมาครั้งนี้มันถือว่าเป็นภารกิจอย่างหนึ่งของอุ๊งอิ๊งในการพาพ่อกลับบ้าน ซึ่งถ้าพาพ่อกลับบ้านได้เนี่ย แล้วดีลมันผ่านจริง ไม่โดนตลบหลังเนี่ย ในอนาคตนะคะ ก็น่าจะได้รับการกลับมาของยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำ ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไง เพราะว่าทุกคนก็ลอยตัวหมดแล้ว ได้กลับบ้านแค่นั้นมันคือถึงที่สุดของตระกูลชินวัตรแล้วแหละ ส่วนเขาจะไปทำเรื่องธุรกิจต่อไปมันก็ไม่มีปัญหา แล้วพรรคเพื่อไทยจะมีหัวจะมีเฮดเนี่ยเป็นคนในชินวัตรหรือไม่ก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ก็คือเขาไม่แคร์อยู่แล้ว นะคะก็คือไม่ได้สนใจก็เนี่ยแหละเราก็เลยมองไงว่าสิ่งที่ทักษิณเลือกเนี่ยก็คืองั้นก็ไม่ต้องเลือกทางฝั่งการเมืองก็คือเอาตัวเองรอดไว้ก่อนดีกว่านี่ก็คือการตัดสินใจของทักษิณ นะคะแล้วก็ ต่อมานะคะ เดี๋ยวนะมี่ดูก่อนเนอะว่าคุณ อาจารย์ปวินเนี่ยเขาจะพูดในประเด็นไหนบ้าง อืมแล้วก็อาจารย์ปวินเนี่ยได้บอกนะบอกว่าคนที่ทำรัฐประหารกับคนที่ถูกทำรัฐประหาร มาเกี้ยเสียกันนะมาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะหวานชื่นหวานเจี๊ยบ นะอาจารย์ปวินได้บอกว่ามันมีอะไรอุบาทมากกว่านี้ไหมจริงซึ่งตอนนี้เห็นไหมคะว่าทางคอแดงหรือว่าคอแบกเนี่ยก็ไม่ได้รู้สำนึก มองว่าลุงตู่เนี่ยเป็นเพื่อนแล้ว ก็เนี่ยแหละคนที่ไปถูกเขายึดอำนาจกับคนที่ยึดอำนาจเออมายืนคุยกันมายืนกอดกันเออมันก็ตลกดีนะ แล้วก็อาจารย์ปวินบอกนะบอกว่า สิ่งที่ดิฉันเดาเอาไว้เนี่ยมันทั้งหมดเลยมันถูกต้องทั้งหมดเลย นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อไทยนะอนุทินประวิตรเนี่ยก็จะจับมือกัน นะคะแล้วก็ อาจารย์ปวินเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อ นะคะของเอ่อต่างชาติ นะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าเนี่ยแหละนะว่าทักษิณเนี่ยดีลกับเจ้าเพื่อไทยเนี่ยเขี่ยก้าวไกลทักษิณได้กลับบ้านนะคะแล้วก็ happy ending เลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นอของสื่อต่างชาตินะเราไม่แน่ใจว่า จะ เป็นของอะไรเนี่ย ของ ของชาติไหนเนี่ย อืมมันมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะนะก็เราก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเป็นภาษาอะไรกันแน่ อืมถ้ามีโอกาสได้เห็นบทความเต็มๆนะคะก็อาจจะนำมาเสนอเนอะเพราะว่านี้อาจารย์ปวินก็ไม่ได้ ไม่ได้ลงลิงก์อะไรนะแต่ว่าเป็นเป็นลงเป็นหน้าหนังสือพิมพ์อะแต่มันก็ค่อนข้างเล็กแล้วรู้สึกจะไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษด้วยแต่ก็เนี่ยแหละเป็นการรายงานถึง สถานการณ์นะคะที่ได้กระจายไปถึงสื่อต่างชาติ อืม แล้วก็ อาอาจารย์ เดี๋ยวนะเลื่อนก่อน อ่ะเรามาดูอันนี้นิดนึง ก็ทางอาจารย์ปวินนะคะ ก็ได้แสดงความคิดเห็น ถึงทูตนอกแถวด้วยก่อนหน้านี้จำได้ไหมเอ่ยมีรายงานไปแล้วนะว่า อาจารย์ปวินกับทูตนอกแถวเนี่ยเขาทำงานวงการทูตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็รู้จักมักจีกัน แล้วตอนที่คุณทูตรัฐเนี่ย ตอนที่ทูตรัฐเนี่ยเขาเกษียณอะไรแบบนี้เขาอาจจะว่าง ก็เลยมีเวลาคุณปวินเนี่ยก็เลยไปชักชวนให้มาเล่น มาเปิดเพจอะไรแบบนี้เพื่อให้ความรู้ทางด้านการเมือง ตอนนั้นก็พูดจาภาษาดอกไม้กันมากเลยนะ แบบหวานชื่นหวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย แต่ว่าพอคุยไปคุยมาแล้วต่างคนก็ต่างต่างดังอะเนาะเริ่มดังขึ้นมาแต่ละคนก็ มีแนวทางในการแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองมันก็ชัดเจนมากขึ้นน่ะเนาะโดยเฉพาะ ทูตรัฐอะไรแบบเนี้ยก็เขาก็ผันตัวเองมาเป็น มาเป็นคอแบกเรียบร้อยแล้วนะอย่างที่ชัดๆเนี่ยในช่วงของหลังการเลือกตั้งเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยว่าเขาก็เป็นนายแบกเต็มตัวนะก็เลยทำให้มีการวิวาทะนะก่อนหน้านี้มีก็รายงานไปแล้วนะว่าเขาก็ได้มองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยชอบทำนะที่จะไปจับมือกับเผด็จการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็พยายามแก้ต่างสุดฤทธิ์ นะทำให้แบบเหมือนกับอาจารย์ปวินก็ไม่ได้ไว้หน้าแล้วนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาพูดจาภาษาดอกไม้กันนะมีการเม้นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยคือน่าจะบล็อกกันไปนานแล้วหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีการด่าทอกันหรือเปล่านะเพราะอาจารย์ปวินก็ไม่นะไม่ไว้หน้าแล้วนะเพราะตอนนี้ก็ด่าเลยนะ อืมอย่างตอนเนี้ย status ล่าสุดเนี่ยก็คือบอกว่าอ้าวทูตนอกแถวเนี่ยไม่ตกลงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศหรอตายแบกฟรีเห็นไหมคะก็คือเป็นการแซะว่าอ้าว ที่ออกมาแบกสุดฤทธิ์เนี่ยแสดงว่า โดนถีบหัวส่งเหมือนกับทางเสรีพิสุทธิ์หรือเปล่าอุตส่าห์ช่วยแบกนะอุตส่าห์เอาหน้าตัวเองเนี่ยมาขายทางสังคมนะทำให้สังคมเนี่ยก่นด่า ก็กลับกลายเป็นว่าไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง นะก็เลยเป็นการแซะเนอะแซะทางทูตรัฐอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีภาพหัวเราะด้วยนะ อืมก็เนี่ยแหละเห็นไหมคะว่าการเมืองถ้า ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่สามารถไปต่อกันได้เนอะ ต่อมานอกจากจะแซะทางทูตรัฐแล้วยังไม่พอนะไปแซะทางคุณจตุรนต์ฉายแสงด้วยที่ผ่านมาเนี่ยก็ชัดเจนเนาะก็คุณจตุรนต์เนี่ยเขาก็ไม่หือไม่อือกับพรรคเพื่อไทยหรอก นะแล้วเราก็ได้พูดไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นหมอทศพร หรือว่าคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามพูดนะว่าไม่เห็นด้วยกับการไปจับมือกับ ทาง เผด็จการแต่ก็กลับกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ไปเป็นนั่งร้านให้กับเขานะคะก็คือไปโหวตให้กับทางเศรษฐานะโดย ใครนะคุณจตุรนต์ฉายแสงด้วยหมอทศพรด้วยก็เลยทำให้ ทาง หลายๆคนเนี่ยก็ได้มองนะคะว่าเออถ้าทำแบบนี้แสดงว่าไม่ต้องไว้หน้ากันละ อาจารย์ปวินก็เลยจัดเลยนะบอกว่าจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยไม่เคยเป็นที่รักของทักษิณ ถ้าคุณสังเกตดูให้ดีนะทักษิณเนี่ยไม่เคยได้รับมอบหมายให้ทำเรื่องสำคัญของพรรคเพื่อไทยเลยแม้แต่น้อยแล้วก็ไม่ใช่ตัวเต็งในการได้ตำแหน่งรัฐมนตรี แม้ว่าจะเคยได้มาบ้างผิดกับคนอื่นๆนะอย่างเช่นกิติรัตน์ณระนองเนี่ยถึงแม้ว่าทักษิณเนี่ยจะไม่เคยโปรด ไม่เคยแบบชื่นชอบไม่เคยแบบเป็นลูกรักหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่า ทางจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยก็ไม่หวั่นนะไม่หวาดหวั่น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับตำแหน่งจะไม่ได้รับการเชียร์ ก็ไม่เคยคิดนอกใจ เพราะว่าตัวเองไม่มีศักยภาพพอไม่รู้จะออกไปไหนไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีบารมีพอเหมือนเป็นเพียงแค่พนักงานในบริษัท ตัวเล็กตัวน้อยแค่นั้นเอง แล้วก็เกิดมาเนี่ยก็ต้องเป็นลูกจ้างไปตลอด นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีความทะเยอไม่มีความทะเยอทะยานด้วยไม่สามารถออกไปตั้งบริษัทของตัวเองได้ก็ต้องเป็นลูกจ้างไปตลอดชีวิต นั่นก็อาจจะไม่ผิดบางคนอาจจะเกิดมาเป็นลูกจ้างตลอดชีวิตเลยก็ได้ บางคนอาจจะอยากเป็นคนล้างจานอยู่ในครัวเพราะว่าไม่อยากเป็นเจ้าของร้านแต่งานการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่งานบริษัทห้างร้านหรือว่างานร้านอาหารมันจะต้องมีอุดมการณ์แล้วก็มี passion ด้วยยิ่งถ้าเคลมว่าตัวเองนั้นอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยก็ต้องเอาอุดมการณ์ ตั้งอยู่บนความถูกต้องให้ประโยชน์กับประชาชนสูงสุดไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็คือนักการเมืองที่มันไร้ค่าที่มันเหมือนกับเพียงแค่พนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งในบริษัทถึงแม้ว่าบริษัทนั้นคุณจะโกงอย่างไรนะหมายหมายถึงบริษัทคุณนะก็คือ อ่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะโกงอย่างไรร้านอาหาร ของคุณหรือว่าร้านเพื่อไทยเนี่ยจะโกงจะหลอกผู้บริโภคอย่างไร อ่าคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยก็จะไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีความกล้าหาญ นะไม่มีกัตนะคะหรือไม่มีอุดมการณ์ที่คุณจะลุกขึ้นมา เพื่อทักท้วงเจ้าของบริษัทคุณจะกลับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปล่อยนะปล่อยให้ทางเพื่อไทยเนี่ยทำตามน้ำ ทำตามมติของบริษัทเพราะคุณนั้นไม่มีปัญญาที่จะไปเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนี่ก็คือความน่าเวทนาของจตุรนต์ฉายแสง โอ้โหเรียกว่าเจ็บปวดนะฟาดเปรี้ยงเลยทีเดียว นะคะแล้วก็คุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยอ้างว่า ผมเนี่ยเป็นเพียงแค่เสียงส่วนน้อยในมติพรรค นะคะก็เลยแบบเหมือนกับ ไม่ ไม่มีอะไรริเริ่มไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยก็เลยต้องคล้อยตามพรรคไปนะแล้วก็บอกว่าอาจารย์ปวินก็เลยออกมาสวนนะคะบอกว่าก็เรื่องของมึง นะคะแล้วก็บอกว่าแล้วดันไปอยู่พรรค ที่ดันไม่มีอุดมการณ์ด้วยนะก็คือทำไมไม่ลาออกอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนนะคะเขาไม่ลาออกอยู่แล้ว ก็ตอนก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดไปแล้วนะว่ามีหลายๆคนก็ได้มองอะนะว่าเออเต้นเนี่ยเขาไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเขาก็ลาออกได้แต่ว่า ตัวของจตุรนต์เนี่ย เขา สังเกตไหมเขาเขาจะจะโผเกาะไปเรื่อยตอนนั้นก็เคยเกาะไปที่ไทยรักษาชาติ ถูกไหมคะแล้วก็อ่าเนี่ยแหละอย่างที่อาจารย์ปวินพูดอะว่าตัวเองไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะไปตั้งพรรคใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือได้แต่เป็นลูกน้องในพรรค ก็เลยไม่กล้าหือไม่กล้าอือเพราะว่านี่ไปอ่านบทสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาเขาก็ เขาก็พูดอะนะว่าเขาก็ไม่ได้มีเป้าประสงค์ว่าเขาจะลาออกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำไปตามมติของพรรค ก็เนี่ยแหละก็คืออ่าทางอาจารย์ปวินก็เลยฟาดเลย นะว่าเออก็เนี่ยมึงก็ทำได้แค่นี้แหละ อืม นะแล้วต่อมาอาจารย์ปวินก็ได้แสดงความคิดเห็นถึง แว่นนะคะแว่นแว่นคือใครก็คืออาจารย์วีรพัฒน์ใช่ไหมเอ่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยหิวแสงหนักมากนะมีการ เช็คอินในหลายๆรายการเลยเหมือนเหมือนเหมือนเป็นการเดินสายโปรโมตตัวเองยังไงพี่กล นะบอกว่า หลายคนเนี่ยได้ใช้ คำว่านักวิชาการอิสระอย่างพร่ำเพรื่อเอาจริงๆนะแค่คำว่านักวิชาการอิสระเนี่ย มันมันมันเหมือนกับว่าคุณน่ะแอบอ้างเอาคำว่านักวิชาการเนี่ยมาใช้ ซึ่ง เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่านักวิชาการเนี่ยมันมีคำนิยามของตัวมันเองนะ นอกจากความรู้ในสาขาวิชานั้นๆแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการวิจัยการผลิตหนังสือ บทความงานเขียนที่ต้องผ่านการรีวิวนะคะอย่างหนักหน่วงเลยนอกจากนี้เนี่ยอาจจะต้องรวมไปถึงงานสอนงานเลคเชอร์การเข้าร่วมงานสัมมนาต่างๆหรือว่าการเป็นผู้รีวิวหนังสือนะคะนี่เป็นเพียงแค่หน้าที่พื้นฐานจริงๆยังมีองค์ประกอบของการเป็นนักวิชาการอีกมากเลยเอาล่ะ แต่การเติมคำว่าอิสระ ข้างหลังเนี่ยย่อมทำได้แต่สำหรับนักวิชาการที่ไร้สังกัดแล้วยังคงจะต้องมีคำนิยามเหมือนข้างต้นก็คือนอกจากจะเป็นคลังความรู้แล้วเนี่ยยังต้องผลิตงานออกมาสู่สาธารณชนด้วยนะ แต่ไอการที่คุณเคลมกันมากเลยในประเทศไทยว่าคุณเนี่ยเป็นนักวิชาการอิสระแต่แม่งไม่ได้ผลิตผลงานห่านอะไรออกมาเลย ไม่มีทั้งนั้น แต่เที่ยวไปตะเวนออกสื่อให้ความเห็น ฮีแทดนะคะนี่ไปแปลงกันเอาเองเนอะ ให้ความเห็นอ่าฮีแทด ตามรายงานเอ้ยไม่ใช่ตามรายการข่าวต่างๆทำตัวเป็นผู้เซตเทรนด์นะคะให้ความเห็นไปทุกเรื่องกระจ่างทุกอย่างเลยแต่แม่ไม่เคยมีงานผลิตออกมาเลย แล้วก็ไม่มีหนังสือไม่มีบทความวิชาการที่ผ่านการรีวิวมาอย่างหนักหน่วง ไม่ได้ทำงานวิจัย นะแต่พูดชอดชอดชอดแล้วคนไทยก็เห่อ อ่าเห่อเห่อหมอ เห่อหมอ เห่อหมออ้อย อ่าแล้วก็ แล้วก็เจือกนะคะชอบนักวิชาการอิสระแบบนี้ซะด้วย แบบที่อิสระจากทุกอย่าง อิสระจากงานวิจัยอิสระจากข้อเท็จจริงแล้วก็อิสระจากสติอันสมประกอบอันนี้เห็นด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆคนคงจะได้เห็นทัศนคติ ความคิดนะคะของตัวคุณอะไรนะคุณวีรพัฒน์เนี่ยแหละหลายๆคนได้ลงความเห็นนะคะว่าเออไอ้นี่หิวแสงแล้วก็ไม่ได้มีวิชาการอะไรเลยนะคะเอาเอาเหมือนแบบเออเขาเรียกอะไรความเป็นนายแบบของตัวเองเนี่ยแหละแต่แต่มี่ก็เห็นนะหลายๆคนก็คอมเมนต์นะคะว่าเออศรัทธา เอ่อชื่นชอบนะในความคิดของคุณวีรพัฒน์อะไรเนี่ยก็ว่านไปเนาะแต่เราเราเห็นเพียงอยู่อย่างเดียวนะในเรื่องของการเป็น นิวอ่าเขาเรียกอะไรนะนิว คอแบกนะนิวคอคอแดงแค่นั้นเอง นะนี่ก็เป็นความคิดของอาจารย์ปวินนะคะ